ขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนที่รักทุกคนนะเราไม่ได้มีอะไรกันอยู่แล้ว เราก็รักกัน นะตั้งหลายปีที่ผ่านมานะครับอยู่ด้วยกันมาเข้าใจนะ ในการทำงานของท่านของสื่อผมก็พยายามไม่ไปก้าวล่วงท่านอยู่แล้วนะจ๊ะ ก็ขออภัยด้วยหาก ดุไปสักนิดหนึ่งเนาะ นิดเดียวเนาะ
ครับ
ถ่ายรูปอย่างเดียวดีกว่า เขาพูดมาเยอะแล้ว สุดท้ายแล้วฉันยังอยู่ตรงนี้อยู่ตั้งหลายวันอยู่เลย จะรีบเล่นฉันไปไหนอะ
ก็นึกว่าจะเป็นครั้งสุดท้าย
ก็การประชุมครั้งสุดท้ายของครม.นะจ๊ะก็ประเมินจากสถานการณ์จากกำหนดการหรือ ขั้นตอนวิธีการในการดำเนินการนะครับซึ่งก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการทั้งสิ้นนะเป็นไปตามกระบวนการปกตินะจ๊ะ ก็วันนี้ก็ยังเรียนว่าก็ยังคงต้องดูแล อยู่ตามหน้าที่ของรัฐบาลรักษาการนายกรักษาการในส่วนที่ต้องที่ทำได้นะตามกฎหมาย นะจ๊ะก็ขอบคุณทุกคนแล้วกัน ขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนที่รักทุกคนนะเราไม่ได้มีอะไรกันอยู่แล้ว เราก็รักกัน นะตั้งหลายปีที่ผ่านมานะครับอยู่ด้วยกันมาเข้าใจนะ ในการทำงานของท่านของสื่อผมก็พยายามไม่ไปก้าวล่วงท่านอยู่แล้วนะจ๊ะ ก็ขออภัยด้วยหาก ดุไปสักนิดหนึ่งเนาะ นิดเดียวเนาะ
ครับ
ก็นี้มีอะไรก็เป็นเรื่องของการเสนอมาตามกระบวนการปกติในเรื่องการพิจารณาในวันนี้นะเรื่องก็ค่อนข้างจะน้อยลง นะจ๊ะก็เป็นเรื่องที่ ต้องระวังในการใช้อำนาจของครม.นะในมาตรา 169 ที่ว่าทุกคนทราบอยู่แล้วล่ะนะ มีอะไรถามจ๊ะ
ท่านคะในฐานะที่ท่านจะทำงานเป็นวันสุดก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นรัฐบาลใหม่จะฝากอะไรหรือห่วงอะไรมากที่สุดในส่วนของท่านคะ
อ๋อไม่คงไม่ต้องฝากอะเป็นมารยาทที่ผมคงก็ต้องปล่อยให้รัฐบาลใหม่ดำเนินการนะจ๊ะนายกรัฐมนตรีก็มีครม.ก็มีใหม่อยู่แล้วก็เป็นเรื่องของ คนต่อไปนั่นเป็นเรื่องของมารยาทนะ ผมคิดว่าผมไม่ควรจะพูดอะไรทั้งสิ้นแหละนะ
ค่ะ
ในเมื่อท่านเข้ามาแล้วก็อยู่ในกระบวนการก็เป็นเรื่องของท่านดำเนินการอย่างเงี้ยต่อไป ก็ฝากพวกเราทุกคนด้วยนะช่วยกันดูแลกันแล้วกัน
และห่วงอะไรมากที่สุดคะท่าน
ไม่มีอ่ะ
นายกต้องปรับตัวปรับใจตัวเองยังไงบ้างไหมคะ
ก็พักผ่อนไง พักผ่อนให้เวลาครอบครัวให้มากขึ้น
ท่านนายกคะท่านนายกได้อะไรจากการเมืองที่ผ่านมาบ้างคะ
ก็ผมไม่ได้อะไรครับแต่ต้องถามประเทศชาติได้อะไร ผมทำมาทุกวันก็เพื่อตรงนั้นแหละประเทศชาติและประชาชนนะจ๊ะ ก็พยายามทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดแล้วก็ วันหน้าก็เป็นเรื่องของรัฐบาลต่อไปต้องดำเนินการนะ
ทราบว่าอนาคตท่านจะมีงานที่ใหญ่กว่านี้ตามต่อใช่ไหมคะ
ยังไม่รู้เลยไม่ทราบทั้งสิ้นนะเพราะผมก็คือเป็นประชาชนพลเมืองไทยธรรมดา ไม่ได้มียศอย่างอะไร ยศอย่างเกียรติยศอะไรต่าง ผมก็กลายเป็นคนธรรมดาเหมือนท่านนั่นแหละ นะผมก็ ตั้งใจมาตลอด9 ปีที่ผ่านมาเมื่อถึงเวลาที่ผมต้องพักผ่อนหรือหยุดผมก็เป็นประชาชนพลเมืองไทยคนหนึ่งธรรมดาไม่ได้มีอะไร สิทธิพิเศษอะไร นะต้องมาเคารพยกย่องผมไม่ต้องนะ
นายกมีอะไรที่คิดว่าถ้ามองย้อนกลับไปแล้วอยากจะทำใหม่หรือว่าไม่แก้
ไม่ มัน ถ้าคิดอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่อ่ะมันไม่ต้องย้อนกลับไปแล้วเพราะเดินหน้าอย่างเดียวแล้วก็เราระวัง
ต้องเดินหน้าอย่างเดียว
ในการเดินหน้าว่าจะต้องไม่มีอันตรายนะก็ไม่ใช่ผมคนเดียว เพราะต้องรักษา ในส่วนของทุกคนด้วยที่ร่วมทำงานกับผมมาให้เขาปลอดภัย นะไม่มีอันตรายต่างเกิดขึ้นจากการทำงานร่วมกันมาวันนี้ก็ขอบคุณท่านครม.ทั้งหมดทุกคนข้าราชการทุกคน นะซึ่งก็ช่วยผมในการทำงานมาโดยตลอดด้วยความเชื่อมั่นซึ่งกันและกันเพราะเราทำตามกฎหมายและระเบียบทุกประการที่มีอยู่นะจ๊ะ ประทับใจก็คือในส่วนของ ก็คงพูดในภาพรวมมากกว่ามั้งภาพรวมนะ ว่าเราก็อยู่กันมา รัฐบาลนี้ก็4 ปีเต็มๆมานะก็ทุกคนก็ให้ความร่วมมือ แล้วก็พูดจากันทักท้วงกันให้เหตุผลกันซึ่งกันและผมก็รับได้มาทั้งหมดนั่นคือความ เขาเรียกอะไรความผูกพัน นะในสิ่งที่เราทำร่วมกันมาไม่ได้มุ่งหวังผลประโยชน์อะไรทั้งสิ้น นะผมก็มีนโยบายอย่างนั้นมาโดยตลอดแล้วก็สามารถทำให้ทุกอย่างมาเดินหน้าไปได้มากพอสมควร นั่นคือความประทับใจของผมกับครม.นะแล้วก็สิ่งที่ผม วาดหวังจะเห็นว่ามันจะมีอนาคตยังไงต่อไปผมพยายามเดินหน้าตามนั้นแหละนะแต่ตอนนี้คำว่าการเดินหน้าเพื่ออนาคต มันก็ไม่ใช่อยู่ที่ผมคนเดียวมันก็ต้องเป็นถ่ายทอดกันไปเรื่อยๆก็ทำกันต่อๆไปนะจ๊ะไปสู่อนาคตของคนรุ่นใหม่นะซึ่งวันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจกันให้มากยิ่งขึ้นเท่านั้นเองนะจ๊ะ
ท่านคะถ้า9 ปีจบที่ผ่านมาถ้าย้อนกลับไปได้ท่านจะ
ไม่ย้อนไม่มีเวลาไหนเขาย้อนมันย้อนไม่ได้อยู่แล้วนะจ๊ะ
นายกใจหายไหมคะนายกใจหายไหมคะ
เก็บ ไม่หายทำไมคือเราก็ต้องพร้อมรับสถานการณ์ได้ตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะผมบอกแล้วผมเข้ามาด้วยอะไร แล้วผมไปด้วยอะไรก็แค่นั้นเองก็แค่นั้น
แล้วในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมห่วงไหม
ไม่ห่วงอ่ะไม่ห่วงก็เป็นเรื่องของขั้นตอนดำเนินการตามกฎหมาย
ว่าตอนกองทัพ แล้วถ้ารัฐมนตรีกลาโหมคนต่อไป
ผมไม่มีคำตอบเรื่องนี้นะผมบอกแล้วเป็นเรื่องของกระบวนการทางการเมืองกระบวนการตั้งครม.ก็เรื่องของกระบวนการนะผมพูดอะไรไม่ได้
ให้คำแนะนำอะไรก็ไม่ได้
ไม่มี แนะนำไม่อะไรทั้งสิ้นผมยังไม่เห็นโผเลยไม่เห็นเห็นแต่ในสื่อแหละ
แต่เขามายื่นเอกสารแล้วนะคะที่
สื่อรายงาน หน้าตาครม. เป็นยังไงบ้างคะ
ก็
ดินแดงอะค่ะ
เท่าที่ดูก็เห็นเขามาเป็นการส่วนตัวใช่ไหมแต่ละคนบางคนเข้ามาบางคนก็ไม่มาไปดูอีกทีนึงตอนโน้นตอนโปรดเกล้ามาโน้นดีกว่าเนาะซึ่งเราอย่าไปก้าวล่วงของอำนาจแต่จริงๆแล้วก็คือเป็นเรื่องของทางเราต้องทำขึ้นไปนะไม่ได้เกี่ยวไม่ได้มันเป็น เขาเรียกอะไรขั้นตอนตามกฎหมายกระบวนการ
เท่าที่ดูรายชื่อแล้วหน้าตาดีกันไหมคะครม.เศรษฐา
ก็ดูหล่อดีทุกคนเนาะหน้าตา
ท่านคะถ้าจะร้องเพลงสักเพลงหนึ่งหลังจากนี้ท่านจะร้องเพลงอะไรเป็นเพลงแรกคะ
ในเมื่อก่อนมีหลายเพลง โอเคขอบคุณ
ถ่ายรูปค่ะ